สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า เอฟ พี Markets ของเราเขามีให้บริการแล้วนะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี กับทางเจ้าหน้าที่โดยตรงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกก่อนเลยนะครับ ผลการศึกษาจากองค์กรสิ่งแวดล้อม Greenpeace นะครับเปิดเผยว่าเยอรมนีจะต้องจ่ายเงินนำเข้าพลังงานจากรัสเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี โดยคาดว่ายอดชำระเงินโดยรวมจะสูงเป็นประวัติการณ์ที่ สามจุดสอง หมื่นล้านยูโร Greenpeace นะครับคาดการณ์ว่ายอดชำระเงินนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียของเยอรมนีเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แตะที่ หนึ่งจุดสี่สอง หมื่นล้านยูโร ขณะที่ยอดชำระเงินนำเข้าก๊าซอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า แตะที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้านยูโรในปีนี้ ขณะเดียวกันครับราคาพลังงานในครัวเรือนแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยได้เพิ่มขึ้น สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบแบบรายปี โดยทางด้านของสำนักงานสถิติแห่งชาติเยอรมนีระบุว่าอัตราเงินเฟ้อในเยอรมนีเนี่ยแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมครับ มาริซิโอ วากัสนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจจาก Greenpeace ระบุว่าการถกเถียงเกี่ยวกับการคว่ำบาตรพลังงานรัสเซียเนี่ยไม่ควรละเลยข้อเท็จจริงที่ว่าโลกจำเป็นต้องหยุดพึ่งพาพลังงานฟอสซิลในระดับรากฐานและก็เร่งการขยายการใช้พลังงานหมุนเวียนครั้งใหญ่ สำนักข่าวซินหัวรายงานด้วยว่าเยอรมนีเนี่ยได้ประกาศแผนการเลิกซื้อก๊าซรัสเซียอย่างครอบคลุมภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ขณะที่ปริมาณการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยจะลดลงครึ่งหนึ่งในช่วงฤดูร้อนปีนี้ทำให้เยอรมนีเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันจากรัสเซียในปริมาณที่มากภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม ข่าวต่อมาครับนักทุนเราไปดูทางฝั่งของยูเครนครับทุกท่านตัวนี้เป็นข่าวที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับนายอิริน่ารองนายกรัฐมนตรียูเครนเผยว่ายูเครนได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับรัสเซียนะครับในการกำหนดเส้นทางระเบียงมนุษยธรรมเพื่ออพยพสตรีเด็กและคนชราออกจากเมืองมาริโอโพลครับในวันที่ ยี่สิบ เมษายน นางเวเลซุกนะครับระบุว่าเราสามารถบรรลุข้อตกลงล่วงหน้าในการกำหนดเส้นทางระเบียงมนุษยธรรมสำหรับสตรีเด็กและคนชราได้แล้วเมื่อดูจากสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมที่เลวร้ายในเมืองมาริโอโพลนี่คือสิ่งที่เรากำลังพยายามที่จะทำกันครับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเปิดเผยว่ามีประชาชนหลายพันคนเนี่ยถูกสังหารในเมืองมาริโอโพลซึ่งเป็นเมืองท่าริมทะเลอาซอฟนะครับที่ถูกทางกองทัพรัสเซียปิดล้อมแล้วก็ทำลายจนราบคาบนี่คือสิ่งที่ ตลาดให้ความสนใจนะครับแต่ต้องบอกกับนักทุนนะว่ามันจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวกราฟของเราอ้าวทำไมล่ะคุณในเมื่อมันเป็นเรื่องของสงครามในอย่างนี้ไหนเหมือนกับว่ามันมีการเจรจาที่มันจะดีไม่ใช่เหรอครับ เพราะว่าการเจรจาที่ดีเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ปัจจัยระยะสั้นๆครับทุกท่าน แต่มันก็จะไม่ได้เป็นปัจจัยที่แบบว่าส่งผลกระทบยืนยาว เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากปัญหาหรือว่าประเด็นสงครามยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่กระผมอยากจะเล่าให้นักลงทุนฟัง